วันนี้หุ้นปังเด้งๆเลยนะคะ1หัวใจ1ไลค์1แชร์กดถูกใจลิงก์ด้านล่างไปกันเลยตอนนี้ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะทุกคนตอนนี้ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่เลยอยู่ที่ภูเก็ตอยู่เลยนะคะทุกคนจ๋ายังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่เลยนะคะ ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่เลยนะยังไม่ได้กลับเลยหุ้นปังนะคะทุกวันใครรอรัฐบาลไทยวันนี้บรรยากาศที่ภูเก็ตนะคะ แต่ก็ยังไลฟ์สดมาปล่อยรัฐบาลไทยให้ FC เพราะว่าอากาศดีปล่อยรัฐบาลไทยดีกว่านะคะทุกคนจ๋า1หัวใจ1ไลค์1แชร์ใครอยู่ห้องนี้รับที่ลิงก์ด้านล่างสวัสดีพี่มณีพี่กิ่งการพี่จอยนะคะพี่เฟิร์สนะคะรัชนีนะคะทุกๆคนนะคะทุกๆคอมเมนต์ใครที่ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ต้องน้อยใจนะคะทุกคนค่ะคลิกเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ add เพิ่มเพื่อนนะคะมันต้องคลิกแล้วก็กด add เพิ่มเพื่อนนะคะทุกคนจ๋าไลน์จะให้ add เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วให้บอกห้องเฮง888ว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินพอบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินขอใบแนวทางแม่นรินได้เลยที่ห้องนี้คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้นะคะคลิกตรงนี้เลยนะจ๊ะคลิกตรงนี้เลยถ้าคลิกไม่ได้เพื่อนคลิกเยอะทุกคนจ๋าเผื่อชนกันไปดูที่หน้าเพจหุ้นปังหุ้นทดแทนลาวมันสุดความสามารถจริงๆทุกคนค่ะ